ดูปายก็ลุ้นกับปายกับแก๊งซอยตันเนี่ยแหละค่ะ การละเล่นพื้นบ้านของ เขาเนอะไม่รู้อะไรเหมือนกันบุ๋มก็ไม่รู้อะทุกคน ไอ้น้องเรามันก็ดื้อซะด้วยก็ไปเล่นกับเขาจ้ะ ลุ้นสิคะ พวกเราลุ้นขี้หยอดกลัวหนีบขา ไอ้คนเต้นก็ลุ้นเหมือนกันแหละ คิดว่าไม่งั้นจะแยบแยบหย่อนขาเข้าไปชักเข้าชักออกอยู่นะ น่ารักอ่ะ ชอบไงไปโอดิโอชอบอะไรแบบเนี้ย ชอบเล่นอะไรแบบเนี้ย น่ารักดีเขาเล่นน่ารักเขาแต่งตัวน่ารักน้องทุกคนผมชอบจังเลย การแต่งตัวเขา น่ารักจัง ดูน้องเราเหอะไปเล่นกับเขาอ่ะ กับซอยตัน เอ็นดูอะไรลุ้นกับโจกับปายอ่ะ เอาจริง สองคนเนี่ยลุ้นมากบุ๋มอ่ะ ทั้งน้องโจน้องปายเนี่ยแหละ กลัวไม้หนีบขาเขาไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวล้ม แต่เขาเก่งนะ พูดเป็นเล่นไปเก่งจ้ะ บอกเลย น่ารัก
เอาละครับ ช่วงเวลาที่ รอคอย ออฟออฟออฟ รถห้องพยาบาลอยู่ไหน จะได้ตามห้อง ครูพยาบาลมารอ <laughs> ผมจะ record ไว้กล้องนะครับ
ครับก็ ช่วงนี้นะครับน้องไปและทีมงานนะครับสุดซอยตันนะครับจะลงเล่นด้วยนะครับระวังนิดนึงนะครับตะตุ่มมาแตกได้นะครับ ดูค่อยๆค่อยๆดีดนะลูกนะ ช้าๆรอดไหมนะฮะมาดูกันว่าใครรอดบ้างนะครับ ระวังนะครับ สังเกตดูนะครับก็จะมีในส่วนของสะอาดอยู่นะครับ ระดับจะเป็น1 2 3นะครับ ไปแล้วด้วยนะครับ เริ่มเก่งแล้วนะครับรอบที่สองไปอีกสักรอบไหมครับไปอีกสักรอบไหม อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งช่างภาพบอกอีกรอบหนึ่ง ไปแบบไม่มีน้องนะครับมั่นใจใช่ไหมครับน้องไป ใจเย็นๆนะครับ โรงพยาบาลอยู่ไกลนะครับ เรียบร้อยแล้วขอเสียงตบมือให้กับน้องไม้ทีมงานตอนนี้ก็เป็นในส่วนของการรำกระทงไม้นะครับก็สอดแทรกในส่วนของคติสอนใจด้วยนะครับคือการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับแล้วก็ มีเงินรางวัลให้กับน้องๆด้วยนะครับทั้งหมด32คนนะครับเชิญมอบด้านหน้าได้เลยนะครับ ชุดเดียวกันครับเดียวกันทั้งสองชุดครับ ตัวแทนเลยนะครับ เดี๋ยว น้องๆไปยืนด้านข้างได้ไหมครับเดี๋ยวถ่ายภาพรวมอีกรอบหนึ่งครับ ขยับเข้าไปได้เลยครับ ใครขยับ เข้าไปทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยถ้ายืนด้านข้างไม่พอนั่งด้านหน้าได้นะลูก ฝั่งโน้นมานั่งด้านหน้าด้วยนั่งด้านหน้าโอเคครับ วันนี้เราแต่งหน้าตั้งแต่ตี 3นะ ผู้ชาย อยู่ด้านหน้าได้ไหมหรือข้างๆก็ได้ครับ ครับ พร้อมนะครับ1 2 3ไม่รู้นะมีหลายกล้องนะครับเลือกเอากล้องไหนนะครับ
ขอกล้องหลักนะครับ 1 2 3
กล้องหลักนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงด้วยนะครับก็ในส่วนของการแสดงนะครับครูผู้ฝึกซ้อมก็เป็นในส่วนของครูบ้านแม่ระเมิงของเรานะครับ
ก็จบแล้วสำหรับชุดการแสดงขอบคุณนะครับ จากน้องๆโรงเรียนบ้านแม่ละเมิงเรานะครับ ก็เนื่องจากว่าทางโรงเรียนทางเราเนี่ยไม่มีสิ่งที่จะตอบแทนให้กับน้ำใจของท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ใหญ่น้องปลายทั้งทีมงานนะครับ พี่เอกนะครับผมที่เข้ามาดูแลลูกเราเราก็เลยจัดการแสดงชุดนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านนะครับ โดยเนื่องจากว่าชาวปกยอเราเนี่ยพื้นเพดั้งเดิมเราอยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็เลยประยุกต์เอาสิ่งที่มีอยู่รอบตัวเองเนี่ยนะครับมาเล่นเป็นการละเล่นเพื่อที่จะคลายเหงา และก็ที่สำคัญก็คือสอดแทรกด้วยคำว่าสตินะครับ ในการจัด กิจกรรมการละเล่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้หนุ่มสาวได้พบเจอกันต่างหมู่บ้านนะครับ เมื่อวานน้องปลายเห็นแล้วว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยห่างกันมากนะครับ ห่างไกลกันมากดังนั้นกิจกรรมพวกนี้จะเป็นตัวที่สอดแทรกให้หนุ่มสาวได้มีโอกาสได้พบเจอกันนะครับครับ